สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูลาบกุ้งดิบหรือว่าก้อยกุ้งดิบค่ะ ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยรสแซ่บถึงใจ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งสดนะคะ แม่ลุงซื้อมาตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ตะไคร้ สะระแหน่ ผักชีฝรั่ง หอมแดง พริกจินดาแดง แล้วก็ใบมะกรูดซอย พริกป่น ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็มะนาว ก็นำผักชีฝรั่งมาซอยเตรียมไว้ หอมแขกแม่ลุงก็ใช้ประมาณ2หัวนะคะ เขาก็หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ใครมีหอมแดงก็ใช้เป็นหอมแดง ตะไคร้นี่แม่ลุงใช้ประมาณ3ต้น นำพริกจินดาแดงเอามาซอย หรือว่าจะใช้เป็นพริกสดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ พริกขี้หนูก็ได้ ความเผ็ดนี่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของกุ้งต่อเลยค่ะ ก็ตัดหัวออก แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ พอแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นเกลือลงไป คลุกเกลือให้ทั่วกุ้งดีเลยนะคะ แล้วก็ล้างเกลือออกให้สะอาดดีเลย ใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้กุ้งมีความเด้ง แล้วก็ตามด้วยโซดา แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กุ้งที่สดกรอบเด้งแล้วนะคะ พอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็มาลงมือทำกันเลย สูตรลับของแม่ลุงนะคะ ก็จะบีบมะนาวลงไปก่อน บีบใส่ลงไปได้เยอะๆเลย จะได้ช่วยดับความคาว แล้วก็จะทำให้กุ้งเนี่ยมีความหอมจากมะนาวด้วยนะคะ คลุกน้ำมะนาวให้ทั่วกุ้งดีเลย ก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ความเผ็ดก็ปรับเอานะคะ ตามด้วยข้าวคั่ว ผงปรุงรส ผงชูรสตามชอบนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ จากนี้ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย พริกอาจจะดูแดงหน่อยนะทุกคน เป็นพริกป่นที่ลุงปั่นไว้นานแล้วนะคะ เขาก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ ชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสไหน รสชาติโอเคเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ พอปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นพริกจินดาแดงซอยลงไป ใบมะกรูดซอย หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย ผักชีฝรั่งซอย แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ สีสันน่าแซ่บสุดๆเลยค่ะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูลาบกุ้งดิบหรือว่าก้อยกุ้งดิบนะคะ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ หอมกลิ่นมะนาวแล้วก็หอมกลิ่นพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วมากๆ ทำเป็นกับข้าวหรือว่ากับแกล้มนี่เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ